สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับวันนี้กับวันที่ 26 นะครับผม กับเช้าวันที่ 26 วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้าน หนองอุตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม วันนี้ก็มาทาบกันกับสายฝนนะครับผม ช่ำๆก็วันนี้ก็ทางทีมงานอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครก็ มาติดตั้งชุดถังอุ้มนะครับผมให้กับพ่อรังสี อยู่ที่บ้านหนองอุนะครับผม เซตนี้ถังอุ้มเซตนี้มันคือทางอู่ทำขึ้นมาเองนะครับผมเป็นสแตนเลสทั้งลูกนะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นระบบไฟ ก็จะเดินขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่ก็ติดตั้งงานไปแล้วประมาณ 60-70% แล้วนะครับผม ก็จะ เอาถังอุ้มขึ้นเสร็จแล้วก็จะเอารถเข้าทำที่ร่มก่อนนะครับผมเพราะว่าตากฝนทำ ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ สนใจอยาก ติดตั้งถังอุ้มหรือจะเป็นชุดเกี่ยวข้องเกี่ยวง่ายไม่ว่าจะเป็นชุดขยายปากก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมที่เบอร์โทร 061-626-3232 เบอร์เจนาวรัตน์นะครับผม หรือ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์ผมเองนะครับผมติดต่อเรื่องสอบถามเรื่องงานซ่อมหรือราคางานซ่อมก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทร 088-303-6470 สอบถามเข้ามาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับผม ก็ทางอู่ก็ติดทำหลายอย่างอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลิตอะไรบางส่วนนะครับผมที่อยากได้สเปค ที่ไม่เหมือนของคูโบต้าก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวติดตั้งถังอุ้มเสร็จยังไงก็จะพามา ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับทีนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับครับผมหลังจากที่เราติดตั้งถังอุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ มาทำการ test ระบบ กันนะครับผมเพราะเราก็ test ไปแล้ว ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือ เราก็ทำการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผม การใช้งานก็ปกติ ดีนะครับผมแต่ละส่วนทั้งระบบไฟระบบไฮดรอลิก เราก็ เคลียร์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยาก ติดตั้งถังอุ้ม ก็มีหลายราคานะครับผมก็สอบถามกันได้จะเป็นถังใหม่ถังมือสอง หรืออุปกรณ์ยังไงก็มีราคาตั้งแต่ 90,000 ถึง 120,000นะครับผมก็ สอบถามกันเข้ามาได้หรือจะเป็นงานตกแต่งรถเกี่ยวข้าว ก็สอบถามกันเข้ามาได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นงานขยายปากเกี่ยวดานคอสปริงสายพันธุ์คู่ตู้เบา ทางอู่เราก็รับทำนะครับผม คือขอแต่ลูกค้าอยากได้ตัวไหน ก็ทำให้นะครับผมตามที่ลูกค้าอยากได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมสนใจงาน ตกแต่งรถเกี่ยวข้าวติดตั้งถังอุ้มหรือเป็นงาน สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทร 061-626-3232 เบอร์เจนาวรัตน์นะครับผมหรือจะเป็นเบอร์ผม เบอร์ 088-303-6470 ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ